สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับเป็นฮอบังคับวิทยุตัวใหม่ นะครับตัวนี้เป็น RC ERA นะครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปดนะครับผมตัวนี้ระบบ Flight Time นะครับสามารถบินได้ สิบเจ็ด นาทีนะครับ รหัสรุ่นของตัวนี้คือ ซี หนึ่งแปดเก้า นะครับรหัสโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลที่มีจริงนะครับก็คือเป็นฮอฮอลบ นะครับรหัสรุ่นคือ MD ห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นห้าเบสหรือห้าใบพัดนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless ทั้งหัวและท้ายนะครับผม อันนี้หน้ากล่องเป็นสีเขียวนะครับก็วันนี้ตัวที่รีวิวจะเป็นสีนี้สีดำนะครับผม โอเคแล้วเรามาดูในกล่องกันนะครับ โอเคนะครับอ่าอุปกรณ์ในกล่องมีคู่มือ ตัวนี้เป็นชุดพวกปืน เป็นชุดปืน อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ต้องไปประกอบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีชุดสายชาร์จ ชุดไขควงนะครับสำหรับประกอบชุดปืนนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ประกอบนะครับผมอาจจะรีวิว เลยนะครับแต่ผมจะต้องใส่ขาตั้งตัวนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวขอ ประกอบขาตั้งก่อนนะครับ ขาตั้งจะใช้น็อตสี่ตัวนะครับ โอเคฮอจะเป็นสีดำห้าเบส โอเคค่อยๆดันนะครับ น็อตยึดขาตั้งจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมจะใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือ ซ่อมแซม RC ก็จะต้องมีทุกคนนะครับสำหรับร้าน RC พวกนี้นะครับ เป็นของที่ต้องใช้ในการตั้งลวดตั้งอะไรต่างๆเครื่องบินนะครับ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมขันน็อต หนึ่งจุดห้า มิลตัวเนี้ย มีให้ในกล่องนะครับจะอยู่ในถุง อุปกรณ์เสริม แต่ไม่ใช่เป็นด้ามอย่างนี้นะจะเป็นหกเหลี่ยมธรรมดาตัว L อ่ะ นะครับ อันนี้เป็นการเทสการบินนะครับ ก็ประกอบแค่ตัวขาตั้งพอนะครับ ส่วนอุปกรณ์ปืนตกแต่งก็ ลูกค้าไปประกอบเอาเอง ชุดปืนตกแต่งประกอบเป็นรูปเป็นร่างก็เสียบเข้าตรงนี้ นะครับ ทีนี้มาดู อุปกรณ์เสริม ตัวนี้จะเป็นชุดปืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลก็จะเป็น เกือบเกือบพรีเมียมแล้วนะฮะ วัสดุดูดี หน้าตาดูดีนะครับ มือผมเป็นเหงื่อ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับผม ลูกผสมหน่อย ออกหลายคลิปแล้วนะครับ ถ่านลูกผสมผมเนี่ย อ่า โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไหล่สำรองนะครับ ใบพัดหลักกับใบพัดหาง ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ มีให้สองก้อนนะครับผม อ่า เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ คือสองเซลล์ ขนาดความจุที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ ก็หนึ่งก้อนจะบินได้ สิบเจ็ด นาที ตามหน้ากล่องที่เขาเคลมไว้นะครับผม หยิบมาหนึ่งก้อน ใส่ฮอบินนะครับ อ่านะครับ มาดู ชิ้นงาน สวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ชุด head จะเป็นห้าเบส โดยฮอลักษณะนี้มีใช้งานอยู่สองแบบก็คือแบบ ใช้เป็นฮอรบกับฮอพวกอเนกประสงค์ในการ ซ่อมแซมยกของต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการซ่อมสายไฟแรงสูงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประจำการในชีวิตจริงนะครับฮอประเภทนี้ โอเคทีนี้แบตเตอรี่เนี่ยจะต้องใส่ทางด้านหัวนะครับ ทีนี้เราดึงตรงนี้ออก นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ เปิดปิด on off นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกเห็นไหม ชุดชาร์จเนี่ยสายชาร์จจะเป็นชาร์จ Type C แล้วก็ตัวแบตจะมีวงจรตัดไฟอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้สายที่แถมไปก็ได้เราใช้สายชาร์จมือถือ Type C ที่เรามีเนี่ยชาร์จได้เลย อ่าโอเคใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวปิดก่อน จากนั้นเราดัน มันก็จะล็อกแบตนะครับไม่ให้แบตมันเขยื้อน ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ เปิดปิดนะครับ สังเกตดูอุปกรณ์ภายในจัดเรียงบอร์ดอะไรได้เรียบร้อยนะครับเรา ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ อุปกรณ์ควบคุมจะอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ เปิด on ระวางนะครับให้ gyro ทำงานจากนั้นเปิดรีโมทดันคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้งนะครับ รอทุกอย่างจับคู่นะครับ โอเค มาดู การทำงานก็จะเหมือนฮอจริงนะครับ โอเคมาทีนี้ มาใส่หัว จะมีไฟอยู่สองจุดด้วยนะครับก็คือ ที่ตรงนี้ ด้านหน้านะครับแล้วก็ อีกดวงหนึ่ง จะอยู่ตรงหาง นะครับฮอบังคับ RC ERA นะครับทุกตัวจะมีระบบ speed สามระดับ ตัวนี้ผมขอเลื่อนมา ตำแหน่งสองแล้วกันนะครับ เมื่อเรากด Start นะครับ เนี่ย Take off Landing นะครับ กด Take off ใบพัดจะหมุนและฮอจะยกตัวเลยนะครับผม ตัวนี้กำลังมอเตอร์จะแรงหน่อย ต้องระวังอันตราย ห้ามบินใกล้ตัวนะครับถ้าเขา แฉลบมาโดนตัวเรา บาดเจ็บได้นะครับใบพัดมันคมมาก แล้วก็กำลังมอเตอร์หมุนหลายพันรอบนะครับ บินได้ไกลนะครับเกินร้อยเมตร แต่ผมเล่นฮอมักจะไม่บินไกลนะครับก็สายตาพอตัวนี้จะสู้ลมได้ดี ขนาดไม่เล็กเกินไปนะครับกำลัง สวยเลย ลม สุดยอด สุดยอดของลม ใช้ความพยายามการบินขั้น ขั้นสูงแล้วนะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวเอาลงนะครับ ขอที่เรียบๆหน่อย จะโชว์เมฆ ลงบนกล่องก็คงจะไม่ได้หรอก มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอน ลงแบบนี้ เอาลงก่อน อ่า นะครับสำหรับใครชื่นชอบนะครับฮอบังคับวิทยุ เอ็ม ดี ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ สีดำนะครับอันนี้ มันจะมีหลายสีนะครับมีสีแดงขาวลายมีลายพรางมีลายอะไร นะครับแต่สีสีตอนนี้มีสีดำนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่เป็นสาย ดี ไอ วาย ก็ไป พ่นสีตกแต่งก็ได้โดยใช้สี พ่นพลาสติกนะครับหรือใครที่ทำลวดลายอะไรเป็นก็ไปตกแต่งได้นะครับผม นะครับติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผมสวัสดีครับ